ครับสวัสดีครับผมนายอภิชาติโลสุวรรณกำนันตำบลถนนใหญ่อำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีครับดูพื้นที่ ของหมู่ที่สองและหมู่ที่สามนะครับที่อยู่ติดกัน โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับโดยตรงนี้พื้นที่หมู่สองเนี่ยเราก็จะปลูก ต้นไม้ในบริเวณริมถนนซึ่งเป็นทางสวนสาธารณะด้วยนะครับก็จะทำให้เราได้ปลูกต้นไม้เนี่ยที่ตั้งใจว่าจะปลูกก็คือมะม่วงขนุนนะครับ ต้นพุทราครับและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็ตั้งใจจะปลูกว่า ต้นต้นแคนะครับเพราะว่าเราบ้านถนนแคซึ่งก็จะปลูก ริมทางเหมือนกันให้คนสามารถที่จะนำต้นแคเนี่ยกลับไปกินที่บ้านได้อย่างนี้ครับซึ่งเราเตรียมความพร้อมด้วยกันปักหลักวัดระยะเตรียมเตรียมที่จะหา พันธุ์ต้นไม้เนี่ยมาลงปลูกในพื้นที่แล้วครับผม เมื่อเราเริ่มปลูกเนี่ยคนก็จะใช้คนในพื้นที่เราเนี่ยมาร่วมกันปลูกมาร่วมกันดูแลแล้วจะได้สร้างความรักความสามัคคีกันครับผมก็คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จในกับโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันครับผมขอบพระคุณมากครับ